ถ้าหุ้นตัวไหนเนี่ยมันอยู่โซนสูง เราก็ไม่ค่อยอยากให้เล่นนะครับ เราก็อยากให้เล่นในหุ้นที่มันอยู่โซนต่ำซะมากกว่า ก็ถ้าเกิดเราดูตัวของ BDMS เนี่ยจะเห็นว่า BDMS นี่ก็ถือว่า ย่อมาเยอะละนะครับ ย่อมาเยอะละ ถ้าเราตีพวกเส้น up trend เนี่ยนะครับ อาจจะมีจังหวะแบบหลุดบ้างนะครับ แต่ผมมองมันอาจจะหลุดแบบ error หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันหลุดมาแค่นิดเดียวนะครับ แล้วตอนนี้ stochastic มันเริ่มตัดขึ้นเหนือเส้น signal อีกครั้งหนึ่ง ผมก็เลยมองว่า BDMS เนี่ยมีโอกาสที่จะฟื้นตัวกลับนะครับ แนวรับก็แถวประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เป้าหมายคือ ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ นะครับ แล้วก็ stop loss ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า นะครับก็ถือเป็นหุ้นตัวใหญ่แล้วยังอยู่ในโซนที่ไม่ได้แพงครับ
ครับ เล่นได้แค่สั้นๆ หรือถือกลางยาวได้สำหรับ BDMS ครับ
เอ่อตอนนี้นะครับก็อาจจะมองสั้นๆก่อนละกันนะครับ ก็คือเรามองมาแถว ยี่สิบเก้า สามสิบ ก่อน แต่ถ้าเกิดมันพุ่งขึ้นเร็วๆเนี่ยอาจจะไปเปลี่ยนเป็นกลางยาวก็ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยค่อยประเมินไปอีกทีนึงนะครับ ก็ใช้เป็นสั้นๆไว้ก่อนสำหรับ